เอาขวดนี้ก็
ไม่ได้เงี้ย
มีรถหนึ่งรถตุ๊ก
นี่เอามาให้เลย
นี่ครับโสมแดงครับนี่คือที่ดูซ้าย
ไหนโอ้
นี่ใช่ไหมตัวนี้เนาะ
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวด
ปีนี้ลุงเขารู้สึกว่า
สุดปลายสั่ง
เลยโสมแดงอาหารชูกำลัง
ไปสั่ง
เอาไม่ใช่ไม่ได้โกงกันดิ
ถ้าสีสะเกษเขาเรียกว่า
เออ
กำหมอยเลย
ฟัง
การใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่งช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
คุณลุงคะลุงบอกชื่อใหม่อีกทีนึง
ต่อสิ่งแวดล้อม
ลุงอุดมนะอยู่ที่
ร้อยคำ
บ้านนาลาใหญ่เนาะ
บอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้ง
โอ้
โสมแดง
สุดยอดใช้สมแดงมาแล้ว2 ปี
โทรศัพท์
ปีนี้เต็มร้อย
ปีนี้เต็มร้อย
คุณลุงฉีดครั้งละเท่าไหร่เนี่ย
ครั้งละฝาครับ
ครั้งละฝาขาว
ต่อน้ำ 20 ลิตร
ต่อน้ำ 20 ลิตร
เหมือนหนูเลย
แล้วตัวไหนบ้างตัวไหนบ้าง
ตัวนี้
สามตัวเลยสุดยอดเลยเหมือนกับนครสวรรค์เนาะฉีดสามอย่างเต็มที่เลย
สุดยอดมาก
จนชั่วลูกชั่วหลานเลยไม่รู้
ชั่วลูกชั่วหลานเคยเห็นมันใหญ่ทั้งยาวขนาดนี้ไหม
ฝักสวยมากขนาดเล็กเล็กกว่านี้
และเวลาขายน้ำหนักดีไหม
สุดยอดเลย
หวานรสชาติหวานด้วย
แม่ค้าพ่อค้านี่ไม่ฮิเลย
เห็นยิ้มไปเลยคนในหมู่บ้านไม่ต้องไปขายเขามาซื้อเอง
ว้าวสุดยอดเห็นไหม
ผมไม่ค่อยขายดอกเขาไม่จะเข้ามาซื้อเอง
อย่างนี้
พอได้ผลผลิตเยอะลุงเลยขายด้วยแถมด้วย
แถมตะพื้
อย่างนี้คุณลุงให้เปอร์เซ็นต์สมแดงเท่าไหร่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สัก 80-90% ไป
โอ้
90% ไป
ไว้ถ้าปีหน้าสัก 10% พอ
โอเค
อันนี้
เต็มม้อยเลย
อันนี้หมอยยังออกอยู่ก็ไม่ให้หรอก
เนี่ยให้หนู100%
ก็ให้เกินนั่น
ก็ยังมี
แต่มันก็ไม่เต็มร้อยนอก
นี่ ท่านหันไปดูต้นนี้
เพราะมันตามส่วน
เดี๋ยวมีรถอะไรมั่งที่ใช้โสมแดงมีรถต้นทุนอะไร
อ้าวรถปุ๋ยนาผมก็ใช้
รถ
เอาพูดถึงนาก่อนเนาะ
อันนี้พูดถึงว่า
นานี่
เต็มทั้งสองฝัก
ผมใช้โสมแดง
ครับ
แล้วใช้ขี้ไก่ผสมหน่อยนึงแล้วก็ใช้ปุ๋ย5 ไร่ผมใส่แค่ถุงเดียว
เลยแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้5 ไร่ใช้กี่กระสอบหกนี่ใช้แค่สอบเดียว
อันนี้ถึง3
สอบหนึ่งราคาเท่าไหร่
ผมไร่ละตัน
ไร่ละตันเอาสอบหนึ่งมันราคาเท่าไหร่
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทแล้วโสมแดงขวดเท่าไหร่
440 บาท
โอ้โหมันโคตรคุ้มเลย
ก็แล้วแต่คนจะ
แล้วจะเอาอะไรอีก
ข้าวแถวนี้ผมกล้าท้าได้เลยทำกับผมใกล้ได้เลย
ลดไปตั้งกี่ลดไปกี่กระสอบวะนี่โอ้โห
ลดไปเยอะมากมายเลย
มันที่นี่มันกี่ได้กี่สี่นามันได้4 ตันกว่า
งั้นโอเคขอบคุณลุงเนาะเอาร่ำรวยร่ำรวย
ไม่ได้มาดูครับ
สุดยอดสุดยอดตัวนี้ของจริงเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณครับผมรวยรวย
สุดยอดเลย
ดู
หักเลยก็ได้
ว้าว
แกะ
ใจถึง
เลย
ใจเกินร้อย
แกะ
หัวโลกไงว่ามันใช่ไหม
ร้อยร้อย
โอ้
เต็ม
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
วิทยาศาสตร์เขาบอกยังไงรู้ไหมลูกผสมกัน เกสรสีเหลืองกับเกสรสีม่วงนี้มันเข้าหากันเลยมันเป็นอย่างนี้
ที่จริงถ้าไม่ได้ใช้โสมแดงนะทุกท่าน ตรงนี้มันจะไม่มีเม็ด
ถึงไหน
มันจะรีบตูดไปเลยนะคะ แต่อันนี้โสมแดงทำให้ข้าวโพดเราตูดก็ไม่มีหัวก็ไม่มีหางก็ไม่มีนะคะ ทุกท่านค่ะ
ผมถามจริง
และเม็ดนี่เต็มโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาว พี่จ๋าข้าวโพดพี่กี่วันแล้วคะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นับ
45 วันใช่ไหมที่พี่เก็บเนี่ย
45 วันเก็บ
และทำไมต้นมันเป็นแบบนี้ทำไมยังเขียวแออยู่ทำไมอันนั้นพอ
เขียวเอ็มยังไม่ตายเนาะ
ทำไม
แสดงว่าพี่ใช้โสมแดงแล้วมันทำให้ต้นยังเขียวอยู่เนาะ
พอจะเริ่มจะเก็บแล้วก็หยุด
แม่บ้านว่าไงดีใจ
ที่จริงขายได้ทั้งต้นทั้งฝัก
ขายได้ทั้งต้นทั้งฝัก ถ้าเราไม่ได้ฉีดโสมแดงต้นมันจะเหี่ยวเลยเนาะพูดถึง
อันนี้ก็ขายอีกครับต้น
ขายหมด
ทุกอย่าง
ขายหมด
ขายหมดทุกอย่างทั้งต้น
ไม่พี่จากประสบการณ์เคยทำข้าวโพดนะคะ สมัยก่อนพี่ยังไม่รู้จัก
แต่อันนี้สามารถยืดให้เราขายต่อได้ถึงวันที่6ที่7ก็ยังสดอยู่กรอบ
ยังสดอยู่กรอบ
โอ้สุดยอดจริงๆค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ
ขอบคุณ
โสมแดง
เนี่ย
รู้จัก
มาเห็นอาจารย์ก็เลยสงสัยว่าถามดูดีกว่าว่ามันใช่ไหม
ถามก็อาจารย์ตัวตรงๆเลยมันเป็นของแท้ๆเลยมันเป็นเพราะอะไร
ใช่จริง
ขอบคุณข้อมูลดีๆ
ต้นหอมสีแดงก็หวาน